สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ที่เรียนอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเนมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทบทวนกันในเรื่องของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวค่ะ อ่ะดวงอาทิตย์นะคะมีรูปร่างกลม และมีขนาดใหญ่มาก มีความร้อนและแสงสว่างในตนเอง เรานะคะจะได้รับแสงอาทิตย์และความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะช่วยในการสร้างอาหารของพืช หรือในการสังเคราะห์แสงของพืช และทำให้เรานะคะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ส่วนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ช่วยให้มนุษย์และสัตว์อบอุ่นขึ้นค่ะในภาพก็จะเป็นภาพของดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เป็นวัตถุที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าและอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลก และไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ได้รับแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกับโลก ในแต่ละคืนเราจะเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกัน เนื่องจากการสะท้อนแสงของดวงจันทร์ที่ส่องมายังโลกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดาวค่ะ ดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ จะมีรูปร่างกลมนะคะ เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่ะ ดาวบางดวงนะคะ มีแสงสว่างในตนเอง แต่ดาวบางดวงก็ไม่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ ในเวลากลางวันนะคะ มองเห็น เวลากลางวันนะคะ เรานะคะจะมองไม่เห็นดาวนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ สว่างกว่านะคะ จึงกลบแสงของดาวนะคะ ส่วนในเวลากลางคืนเนี่ย เรานะคะจะมองเห็นดาว และมองเห็นดวงจันทร์เกือบทุกคืนค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูเนมนะคะ ที่คุณครูเนมสั่งให้ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูเนมจะมาเฉลยนะคะ ข้อแรกนะคะ คือให้โยงเส้นวัตถุที่พบบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน และกลางคืนแล้วตอบคำถาม อ่ะ มาดูภาพแรกกันค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของเวลากลางวันใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นเวลากลางคืน อ่ะ เพราะว่ามีดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ภาพที่สามเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆเนี่ยเราจะพบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้นเราก็โยงไปที่กลางวันและกลางคืนค่ะ ส่วนดาวเราจะเห็นในเวลากลางคืน เราก็โยงไปที่เวลากลางคืนค่ะ ส่วนในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ถามว่าวัตถุที่สามารถมองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันได้แก่อะไรบ้าง อ่ะ วัตถุที่เห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันก็มีดวงอาทิตย์ มีเมฆค่ะ ส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ วัตถุที่สามารถมองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง ก็คือมีดวงจันทร์ มีดาว และมีเมฆค่ะ ข้อที่สามนะคะ วัตถุท้องฟ้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางวันได้แก่อะไรบ้าง อ่ะ นั่นก็คือดาวค่ะ ส่วนดวงจันทร์สามารถมองเห็นในเวลากลางวันได้ ก็คือในตอนเช้าตรู่นะคะ เช้าตรู่จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ค่ะ ต่อไปในข้อ หนึ่งจุดสี่ วัตถุท้องฟ้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืนได้แก่อะไรบ้าง ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ อ่ะ เปิดมาในข้อสองใหญ่นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สังเกตภาพถ่ายที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามว่าภาพเหล่านั้นถ่ายในเวลากลางวันหรือเวลากลางคืน อ่ะ จากภาพแรกนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ ภาพแรกมีอะไรคะ อ่ะ มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่าภาพนี้เป็นเวลากลางวัน อ่ะ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ที่เวลากลางวันค่ะ ภาพที่สองมีดวงจันทร์ก็เป็นภาพในเวลากลางคืน ภาพที่สามในภาพมีดวงจันทร์ก็เป็นเวลากลางคืนค่ะ ส่วนภาพที่สี่มีดวงอาทิตย์ก็แสดงว่าเป็นเวลากลางวันค่ะ ต่อไปนะคะเขาถามว่าสิ่งใดที่ทำให้ทราบว่าเป็นภาพที่ถ่ายในเวลากลางวัน ก็คือสิ่งใดคะ อ่า ตอบว่าดวงอาทิตย์ค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ สิ่งใดที่ทำให้ทราบว่าเป็นภาพที่ถ่ายในเวลากลางคืนก็คืออะไรคะ ดวงจันทร์และดาวค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเนมก็ทบทวนให้แล้วนะคะ สำหรับเรื่องดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาว อ่ะ ขอให้นักเรียนนะคะทำในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก และ สามสิบเจ็ด ให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ